ถ้าเจ้าต้องการอยากเป็นนักเป่าต่อหนามนวนชนด้วยความหมั่นใจควรฟังคลิปนี้การขึ้นไปเป่าต่อหนามนวนชนขังทวิชก็คือกันกับการเฮียนขับรถขังทวิตตอนเฮาเฮียนขับรถขัางทวิตใหม่ๆเอาออกถนนไปเฮาจะสัน่นเขาจะหยานเขาจะขาดความหมั่นใจแต่ว่าหลังจากเขาเอารถออกไปถนนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะความหมั่นใจจะมาคว่มหยานจะหายไปฉะนั้นการเป่าต่อหนามวนชนก็เส่นเดียวกันถ้าหากว่าเจ้ายา ทำอิดเลยตรองสอบเวทีขังทำอิดเมื่อดได้เวทีขังทวิตแล้วก็ขึ้นไปเวา้าแล้วเวลาไปเวา้าวหญ้าป่าธนาว่าการนไปวา่าวขังทวิตนั้นมันจะสมบูรณ์แบบและจะเอาการเว้าขังทวิตของตัวเองไปเปรียบเทียบก,กับผู้ที่วา้าวขังที่ลอยที่พานมาแล้วเพราะว่าข้าจอมีสมองบินมาหลายแล้วฉะนั้นเจ้าจงเฮียนวา้าขังทวิตเอาควมพิษจากขังที่หนึ่งเพื่อไปแก้ไขขังที่สองสามสี่ว้าไปไเรื่อยๆและเจ้าจะเก่งขึ้น ที่สําคัญเจ้าต้องมีคู่มือคําแนะนําการเฮี้ยนคับรถยังต้องไดเ้เฮียนกฎระเบียบจราจรวิธีครับที่ถืกต้องสังการเว้าตตอนหนามวลนสนมันก็ต้องมีคู่มือมีโครงห่างข้างแน่ข้าพ,พเจ้าได้รวบรวม เทคนิคก,การเว้าต่อหนามวลส่นบม่ว่าจะเป็นการเว้าสางแห้งบรนดาลใจเทคนิคก,การเอาชนะความยานต่างๆเมื่อผู้ใหญ่มาฟังเขาหย่านเสียเหตุแนวใ,ใดถ้าย่านสายตามวลส่นจะเหตุแนวใดถ้าหากหย่านลืมบทจะเหตุแนวใดถ้าหากว่าหย่านคน้นบอทับใจจะเหตุแนวใดเฮาเห็นสายตาคนเขาหย่านเขาจะเหตุแนวใดการนำเสนอบทจะเหตุอย่างไรการเป็นพิธีกรกองปรชสมแนวใด,ใดรวบรวมไหวอ,อยู่ในนี ปึ่มเจ้าเว้าใได้ซีวิตก้าวหนาไว้สนใจอย่าลืมจับจองปึ่มดังกล่าวนี่ไปเป็นเจ้าของเจ้าจะได้เรียนรู่เทคนิคการอาชสนะควมญยติและเทคนิคการเว้าต่อหนามวลสนในสถานการณ์ต่างๆ